ครับนี่ก็คือแอป ซิลินโด นะครับที่เขาเอาเบ็ดมาประมูลนะครับพร้อมรอก คันนี้เลยนะครับคันสีฟ้า เป็นคันที่ถอดได้ความยาวหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตร นะครับนี่ก็คือความยาวของเขาหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตร พร้อมรอกนะครับหนึ่งอัน แถมแมสนะครับ ทีนี้ ประมูลชนะแล้วนะครับในราคาร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็รวมค่าส่งสองร้อยกว่าบาทเราจะไปดูของจริงนะครับว่ามันสมราคาหรือเปล่า สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ คันเบ็ดจากซิลินโดนะครับที่ผมไปประมูลมา ทีนี้นะครับเรามาดูว่ามันจะคุ้มค่าแค่ไหนนะครับตามจริงผมก็ ลองประมูลดูเล่นๆนะครับว่า มันจะ สมกับที่เขาเอามาแข่งขันใน ซิลินโดหรือเปล่านะครับวันนี้เรามาติดตามการรีวิวของผมดูนะครับ ครับทีนี้เรามาเปิดกล่องด้วยกันเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ใช้มีดเปิดไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้รีวิวทีนี้เรามาดูรีวิวนะครับ ซิลินโดนะครับช่วงเวลานี้เขาจะมีการแถมแมสหนึ่งกล่องนะครับห้าสิบชิ้นด้วยกันนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับคุ้มค่าคุ้มราคา การที่สองนะครับเราเจอตัวนี้นะครับใบ ใบแจ้งสินค้านะครับไม่ใช่ใบรับประกัน สิ่งที่เราได้ตัวนี้นะครับก็คือรอกนะครับ รอกตัวนี้ก็เป็นรอกที่ จากลักษณะนะครับ ดูแล้ว ราคาน่าจะไม่แพงเท่าไหร่ แต่ที่ผมประมูลได้นะครับ ราคาร้อยกว่าบาทแล้วก็รวมค่าส่ง เก็บเงินไปปลายทางด้วยสองร้อยสี่บาททั้งหมดนะครับทีนี้เรามาดูคันเบ็ดด้วยกันนะครับประกอบดูว่า ความยาวมันจะขนาดไหน นะครับ ตัวนี้คือคันเบ็ดนะครับ ตัวนี้คือคันเบ็ดนะครับที่เราได้มานะครับ เขาได้มาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในกล่องก็จะไม่มี อ่าอะไรที่จะมากันกระแทกนะครับให้มาเพียวๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นคันแบบ ถอดได้นะครับไม่ใช่คันชักนะครับตัวนี้คันถอดได้ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการติดรอกนะครับติดรอกที่เขาให้มานะครับ ก็จะ ผ่อนตัวนี้นะครับผ่อนลงมานะครับ ผ่อนลงมาตัวนี้ก็จะมีตัวรับนะครับแล้วก็ รอกตัวนี้นะครับมันจะพับได้นะครับแล้วก็ออกมา แต่ทีนี้ เวลาเราจะ พับนะครับเราจะมีปุ่มตรงนี้กดนะครับ กดปุ่มตรงนี้ครับกดปุ่มนี้แล้วก็ สามารถพับได้นะครับแต่ว่าเอาออกก็ออกได้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่ดูนะครับว่า มันจะ สมส่วนไหมนะครับ แล้วก็หมุนขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวนะครับ หมุนขึ้น การติดตั้งรอกนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้ข้างล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกรอกนะครับ ตัวล็อกรอกตัวนี้ ถ้าเกิดเราหมุนเราล็อกไปฝั่ง มาฝั่งซ้ายทางนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ล็อกนะครับ ก็จะเป็นฟรีสไตล์ ถ้าเกิดเราหมุนไปทางขวานะครับ หมุนไปข้างล่างทางขวานี้ ก็จะเป็นล็อกรอกนะครับ แต่ว่าเวลาเราล็อกมันจะไม่ได้ยินเสียงแต๊แต๊เหมือนรอกที่ราคาแพงๆนะครับ ตัวนี้น่าจะ ประมาณนี้นะครับ ปลาประมาณโลนึงน่าจะเอาอยู่นะครับ น่าจะรับหนักได้ไม่มากกว่านี้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้แล้วก็ นะครับ ถือว่า พอได้นะครับ มีเอ็นให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเขาจะเก็บ ปลายเอ็นมาให้เรานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือ รอกจาก รอกแล้วก็คันเบ็ดจากซิลินโดนะครับ แอปประมูลราคาสินค้าเริ่มต้นจากหนึ่งบาท ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับซิลินโดนะครับ แต่ผม ประมูลมาใช้นะครับ จึงอยากจะรีวิวให้กับ แฟนรายการนะครับ ดูว่าคุ้มค่าไหมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมี แมสหนึ่งกล่องให้เราด้วยนะครับ แต่ไม่มีกล่องนะครับ มีห้าสิบชิ้นให้เรา ถือว่าคุ้มค่านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ตามรับชมการรีวิวของผม ขอบคุณครับ